สวัสดีครับผม JustShak studio นะครับ วันนี้ก็ว่างแล้วนะครับ มีคอมเมนต์ถามมาว่า ไฟท้ายนะครับ LED ของเจ้าวิบากบังลมของผมนะครับ มันต่อยังไงนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการต่อนะครับ ว่าต้องจำสายไหนบ้างครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดตัวชุดสีนะครับ ที่ว่ามันครอบกับสายไฟอยู่สายไฟผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดออกก่อนเนาะ ก็จะมี ขันน็อตตรงนี้แล้วก็ตัดสายเคเบิลนะครับ น็อตอีกสองฝั่ง โอเคครับ โอเคครับผมถอดชุดสีออกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สภาพรถก็จะเลอะนิดนึงนะครับ ไม่มีเวลาล้างเลยครับ ทีนี้เรามาดู การต่อไฟท้าย LED นะครับผม มาดูวิธีต่อกันก่อนนะครับ มันจะมีทั้งหมด5สายนะครับผม ตัวนี้ มีสีเขียว2สาย สีเหลือง2แล้วก็สีดำ1นะครับ วิธีต่อก็ง่ายๆเลยครับผม อันนี้ผมจะไม่แกะนะ ผมขี้เกียจเก็บสายครับผมจะพยายามอธิบายให้เข้าใจเนาะ สายแรกนะครับ สีดำครับผม สายนี้ก็พื้นฐานเลยเป็นสายกาวนะครับ เอามาลงกาวกับโค้งได้เลยครับ ตัวนี้ แล้วไอ้ เนี่ยครับ สีเขียวตัวนี้ จะเป็นไฟเบรกนะครับ กับไฟหรี่ครับ มันจะหรี่ก่อน แล้วเวลาเบรกมันก็จะไอ ติดสว่างขึ้นนะครับ ทีนี้ผมเอามาต่อใส่ด้วยกัน2สายเลยไอ้สีส้มนี้ก็คือสายไฟที่ผมไล่มาจากไอ้ตัวกล่องนะครับ ไล่มาเอามาลงตัวนี้แล้วก็มาต่อให้มันสว่างอยู่เลยครับผม ก็ รถวิบากนะครับรถแปลงมันก็จะไม่ได้ใช้เวลาเบรกมันก็จะไม่ติดนะครับ พอดีไม่ได้ใส่ตัวนั้น ก็ทำให้มันติดตลอดเลย ก็เอาสายเขียว2สายนะครับ มาใส่พร้อมกันเลย แล้วสีเหลืองนะครับ เป็นไฟเลี้ยวนะครับผม ตัวนี้ ผมไม่ได้ต่อนะครับ ก็เก็บสายไว้ปกติเนาะนี่ ง่ายๆเลยครับ ต่อแค่ อันนี้เข้าไฟ2สายนี้เข้าไฟนะครับ แล้วก็ สายดำลงกาว ถ้าใครอยากให้เบรกแล้วสว่างก็ ลากสายเขียวอีกสายหนึ่งมันอยู่ใน2สายเนี่ย มันจะมีไอหนึ่งเป็นเขียวไอหนึ่งเป็นเขียวแถบเหลืองครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม วิธีติดตั้งนะครับ ของผมเป็นการติดตั้งแบบ ไม่ต้องต่อเหล็กมาเพิ่มเนาะ ก็ ทำการปาดนะครับบังโคลนหลังตัวนี้มันจะเป็นชุดเดียวกันเลยปาดให้มันเป็นอย่างนี้ครับผม นี่ให้มันเป็นแท่นขึ้นมาบังไอ้ตัวล็อกเบาะอย่างนี้นะครับ แล้วก็เจาะครับผม ตัวไฟ LED มันจะมีเดน็อต2ตัวอยู่อย่างนี้นะครับ เราก็เจาะตัวหนึ่งแล้วก็ใช้น็อตเบอร์10ล็อกไว้ข้างในนะครับนี่ โอเคครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันจะไม่ได้เจาะนะ ฝั่งนี้ผมจะใช้สายเคเบิลรัดไว้ครับผมรัดกับไอตัวน็อตตรงนี้เลย รัดใส่กับโครงนะครับ พยายามนะครับหัวน็อตตรงนี้ ที่เราเจาะใส่ที่แรกนะครับพยายามอย่าให้มันมาขัดเวลาเปิดปิดเบาะนะครับมันจะมีไอตัวล็อกอยู่ อย่าให้มันมาขัดนะครับของผมก็ เกือบโดนเหมือนกันเนี่ยครับ เวลาเปิดปิดเบาะ อย่างนี้เนาะ แล้วก็ใช้สายนะครับสายเคเบิลรัดตรงนี้ แน่นหนาครับผมไม่มีหลุดครับตัวนี้ไม่สั่นด้วย ไม่ต้องไปต่อเหล็กอะไรให้มันยุ่งยากเลยครับผมก็เจาะใส่ตรงนี้เลย วิธีต่อไฟก็ง่ายๆตามที่ผมบอกเลยครับผม ก็เดินไฟอย่างนี้ครับผม โอเคนะครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับวิธีการต่อไฟท้าย LED ของวิบากนะครับ หรือของรถทั่วไปก็ต่อคล้ายๆกันนะครับผม ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปวิบากก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ